สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ IsuzuTruck4Sale ครับผมวันนี้เราอยู่กันในรถนะครับ NLR Smoother นะครับ หรือว่า 4 ล้อจัมโบ้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวเลยนะครับ ขับง่ายมากเลยนะครับ เพราะขับแบบรถเกียร์ออโต้นะครับ โอ้โห แบบว่า ใช้งานในเมืองนะครับ ที่มีการจราจรที่ติดขัดนะครับ หรือว่าไม่ต้องติดขัดก็ได้ ต้องการขับแบบสบายๆแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ไม่ต้องเข้าเกียร์นะครับ ใช้แต่เท้าขวาอย่างเดียวนะครับ ในการเหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรก โอ้โห มันสบายสุดๆจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะรีวิวให้ชมกันทั้งภายนอกภายในแล้วก็ขับขี่ให้ดูกันเลยนะครับผมว่ามันง่ายดายขนาดไหนนะครับ สำหรับการขับขี่ เกียร์ Smoother นะครับ ก็ขับขี่เหมือนรถเกียร์ออโต้เลยนะครับ ก็จะดูว่านะครับ มีตำแหน่งด้านบนสุดเกียร์ R ก็คือตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับ รองลงมานะครับ N ก็คือตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุด D ก็คือตำแหน่งของ เกียร์ขับไปด้านหน้านะครับ ส่วนถ้าตบมาทางด้านขวานะครับ ในตำแหน่ง D นะครับ แล้วตบมาขวาก็จะเป็นการเล่นเกียร์ manual นะครับ บวกก็คือเพิ่ม เกียร์ 1 2 3 อย่างนี้ครับ แล้วก็ถ้าดันมาด้านหลังก็เป็นทางลบก็คือ สมมติว่าอยู่เกียร์3เนาะถ้าดันมาด้านหลังก็เป็น 2 1ไล่เกียร์ลงนะครับ ถ้าขับเป็นเกียร์ออโต้เหยียบคันเร่งอย่างเดียวมันเปลี่ยนเกียร์ให้เองก็ มาไว้ทาง D นะครับ แล้วก็ขับได้แบบเกียร์ออโต้กันเลยทีเดียวนะครับ สะดวกง่ายดายเหมาะกับการวิ่งใช้งานในเมืองที่มีการจราจรที่ติดขัดนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเมื่อยเท้าซ้ายที่ต้องเหยียบคลัตช์ ตลอดเวลานะครับ ก็จะใช้เท้าขวาอย่างเดียวนะครับ เหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรก นะครับ เดี๋ยวจะลอง ขับขี่ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยผมก็ปล่อยเบรกเนาะ รถก็จะเคลื่อนตัวออกไปนะครับ เกียร์ Smoother ก็จะตั้ง การออกตัวไว้ที่เกียร์2นะครับ เพื่อการออกตัวที่นิ่มนวล
ขี่ด้วยค่ะ
นี่จะเป็นเสียงที่ได้ยินอยู่ก็เป็น GPS นะครับ Teletech GPS ที่ติดตั้งมาจากทาง Isuzu นะครับ เนี่ยผมเหยียบคันเร่งมากขึ้นเนาะ เกียร์เขาก็จะเปลี่ยนให้เองโดยอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย ถ้าผมจะชะลอก็เหยียบเบรกครับ เกียร์เขาก็จะ เปลี่ยนให้ ตามความเหมาะสมของความเร็วแล้วก็รอบเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติเลยนะครับ นะฮะ ทีนี้อย่างสมมุติว่าเราบรรทุกหนักครับต้องการการออกตัวที่ต้องการกำลังเยอะๆนะฮะ เราก็ทำให้มันออกตัวที่เกียร์หนึ่งก็ได้นะครับ นี่เลย มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ฮะ ปุ่มเล็กๆนะตรงนี้เนาะที่นิ้วผมชี้นะเขียนว่า 1 ST ถ้ากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นการออกตัวที่เกียร์หนึ่ง นะครับนี่ออกตัวที่เกียร์หนึ่ง พอผมปล่อยคันเร่งนะนี่คือออกตัวเกียร์หนึ่งละนะครับ พอความเร็วได้รอบเครื่องได้มันก็จะเปลี่ยนเกียร์ สูงให้เอง
รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
2แล้วนะครับ3แล้วนะฮะโอ้ใช้งานขับง่ายมากนะครับ รถคันก็กระทัดรัดนะครับ ขับแบบเกียร์ออโต้เลยเปลี่ยนเกียร์เองโดยอัตโนมัติ สะดวกมากๆเลยครับ ก็ นี่ผมขับอยู่ในศูนย์บริการนะ ปึ๊บเหยียบเบรกก็หยุดนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะ ออกตัวด้วยเกียร์2ก็คือ ค่าที่ตั้งไว้ตามปกตินะครับ เมื่อกี้เรากดปุ่มเล็กๆที่ให้ออกตัวด้วยเกียร์1หน้าปัดมันก็จะขึ้นโชว์ว่า first start นะครับ 1 ST ก็คือเกียร์1นะครับออกตัวด้วยเกียร์1ความหมายของไฟที่โชว์นะครับ โอเคทีนี้ผม กดตัวนี้ออกนะ คำว่า first start ก็หายไปนะครับ ทีนี้การออกตัว มันจะไปออกตัวที่เกียร์2ครับ ถ้าสินค้าไม่หนักออกตัวเกียร์2มันจะแบบ smooth มากเลย พอเราปล่อยเบรกยังไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะรถก็จะค่อยๆเคลื่อนไหลเดี๋ยวออกตัวให้ดูใหม่นะครับตอนนี้นะครับ ไม่ได้กด first start นะออกตัวที่เกียร์2นะครับเดี๋ยวออกตัวให้ดูนะผมปล่อยแค่เบรกนะครับปล่อยแค่เบรกนี่เท้า ให้ดูที่เท้านะไม่มีคลัตช์นะครับไม่มีคลัตช์เนี่ยที่เท้าที่ผมเหยียบอยู่คือเบรกส่วนถัดมาทางขวาคือแป้นเหยียบคันเร่งนะครับ โอเคผม จะปล่อยเท้าขวานะครับออกจากเบรกแล้วเดี๋ยวเราดูการเคลื่อนตัวของรถไปข้างหน้ากันนะครับ เลนไวซะหน่อยนี่เห็นไหมฮะเคลื่อนละเคลื่อนละ คือนิ่มมาก smooth มากอ่ะสมชื่อเกียร์ Smoother เลยนะครับ สำหรับเกียร์ Smoother เนี่ยก็ ใช้งานแบบลักษณะเกียร์ออโต้ครับผมนะ แต่ว่ามันมีความคงทนนะครับแล้วก็ไม่ซับซ้อนเหมือนเกียร์อัตโนมัติเต็มรูปแบบนะครับเขาเรียกว่าเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะฮะ คือการใช้งานเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับแต่โครงสร้างภายใน ทางวิศวกรรมภายในเกียร์นะฮะมันก็จะเป็นยกพื้นฐานมาจากเกียร์ธรรมดานั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนจากคลัตช์แห้งที่เป็นแผ่นคลัตช์นะครับให้กลายเป็นคลัตช์เปียกก็คือ ใช้ของเหลวน้ำมันคลัตช์เนี่ยในการ เปลี่ยนเกียร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีคำว่าคลัตช์ไหม้เปลืองคลัตช์คลัตช์หมดไม่มีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่น้ำมันคลัตช์ นะฮะน้ำมัน smoother นะครับเมื่อถึงระยะเวลาของเขา นะฮะ การใช้งานก็สบายๆเลย ขับแบบเกียร์ออโต้แต่ความคงทนแข็งแรงของเกียร์นั้น อยู่บนพื้นฐานของเกียร์ธรรมดานี่คือเกียร์ Smoother นะครับของ ISUZU ขับสบายมากครับ ก็อาจจะรำคาญนิดนึงเพราะผมไม่ได้รูดใบขับขี่นะมันก็ จะดัง เตือนเพื่อ นะครับแต่ถ้าเรารูดใบขับขี่มันก็จะเงียบครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะขับขี่ด้วยความประหยัดนะครับก็จะมีปุ่ม Eco นะ ECO ตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าปัดนะครับ เป็นโหมดที่เรียกว่า ช่วยให้การขับขี่แบบประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวะเปลี่ยนเกียร์อะไรพวกนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเกียร์เร็วหน่อยนะครับไม่ต้องรอรอบเครื่องสูงมากก็เปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอรอบเครื่องไม่สูงมากมันก็ช่วย save น้ำมันนะครับ ก็เรียกว่าการใช้โหมด Eco Mode นะครับขับขี่อย่างประหยัดเชื้อเพลิง ครับ และนี่ก็เป็น รูปโฉมนะครับภายนอกนะครับของ4ล้อจัมโบ้ของเรานะครับ ขอเรียกว่า4ล้อจัมโบ้แล้วกันนะเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือจะ มีลักษณะที่แบบว่า ใหญ่ขึ้นมากว่า รถปิกอัพนะครับ นะแต่ว่าก็ยังมีความกระทัดรัดในการใช้งานในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับก็เป็นโฉมใหม่แล้วนะ ไฟหรี่เป็นรูปตัว L ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ ไฟสูงไฟต่ำจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะฮะ ส่วนที่กันชนก็จะมีไฟตัดหมอก LED เช่นกันนะครับ สำหรับรุ่น Smoother นะครับก็จะมีสติกเกอร์อยู่ที่มุมนี้นะฮะเขียนว่า Smoother นะครับ แล้วก็รุ่นหลักๆของเขาก็คือจะเป็น4ล้อ4ล้อนี่ก็ดูจากโค้ด ที่ เขียนว่า NLR นะครับ130ก็เป็นแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ฮะ จะใช้เครื่องยนต์อยู่ที่ 3,000 ซีซีนะครับ นะ 3,000 ซีซี Turbo Intercooler นะครับ นะ หัวเก๋งก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถ ให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาลองได้นะครับ นะฮะเป็นรถของส่วนกลางจากบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับถ้าสนใจนะครับรถรุ่นนี้อยากจะชมอยากจะลองขับขี่นะครับว่ามัน สะดวกสบายนะครับคล่องตัวใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับก็ต้องมีการโทรติดต่อทางเซลล์มาก่อนนะครับเพื่อที่จะได้สอบถามจากทางส่วนกลางดูนะครับว่า รถคันนี้เนี่ยมีคิวทางศูนย์บริการหรือโชว์รูมไหนยืมไปหรือเปล่าเพื่อให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าทดสอบนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับคิวตอนนั้นยังว่างอยู่เราก็สามารถที่จะทำการยืมจากส่วนกลางนะครับมาให้ลูกค้านะครับ ได้ทดลองกันนะครับ สำหรับรถนี้ ก็สามารถที่จะ ทำการจดทะเบียนนะครับ เป็นป้ายเล็กได้เลยนะครับนี่ พื้นขาวตัวหนังสือเขียวแบบรถปิกอัพนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อเซลนัทนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0895220077 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับช่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับมือ2ไม่มีนะครับ นะทุกรุ่นทุกแบบตัวถังทุกสไตล์การใช้งานตามความต้องการในธุรกิจของลูกค้าในทุกรูปแบบเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจะลงให้ท่านผู้ชมได้ชมรีวิวกันนะครับหลายรุ่นเลยนะครับของรถบรรทุกป้ายแดง Isuzu นะครับอาทิตย์ละ 2-3 คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ ในคลิปหน้าถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ